เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันกลุ่มมะลิมีสมาชิกในกลุ่มคือ 1. นายฐาปนัทสุวิชาเชิดชู 2. นางสาวสุภาพรหานจันทร์ 3. นายมงคลนิดใหม่ และ 4. ดิฉัน นางสาวศิริลักษณ์กิติวิเชียรชัยค่ะ จากการที่ได้ชมทอล์กโชว์ของอาจารย์ จตุพลนะคะ ก็ได้ยกตัวอย่างมา 2 เรื่องนะคะ คือ
หนึ่งนะคะเรื่องการทำงานซึ่งอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องการทำงานของคนขับรถของอาจารย์เองนะคะซึ่งเขาเป็นคนที่ไม่จริงจังกับการทำงานทำงานเพื่อให้เสร็จๆไปวันๆแล้วก็ไม่ยอมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ที่เข้ามานะคะประโยชน์ที่ได้รับจากการ ดูเรื่องนี้นะคะคือถ้าเราจะทำงานในสถานที่ใดๆเราควรรักและเคารพในสถานที่นั้นๆไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานนะคะ เราควรมีความจริงใจต่อกัน และสุดท้ายก็จะมีความสุขในสถานที่ทำงานนั้นๆค่ะ
ครับเรื่องที่สองนะครับอาจารย์จตุพลได้พูดเรื่องการเลี้ยงดูลูกครับซึ่งในปัจจุบัน การเลี้ยงดูลูกเป็นไปทางสังคม รูปแบบการเรียบง่าย จึงควรมีการเลี้ยงดูลูกแบบมีกฎเกณฑ์ และควรมีการรับผิดชอบรับฟังปัญหาของลูกครับ
ค่ะดิฉันก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ